ตัวข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเท่าตัวนะครับเพราะกระบอกไฮดรอลิกรถมายังไงก็จะได้ชนแค่ตัวนี้นะครับมันก็อยู่นี้นะครับ เราก็จะเอาให้ตัว ใส่ถาดหัวถาดสไลด์เนี่ยไปถึงข้างล่างได้ก็ต้องทำระบบกลไกแบบนี้มันก็จะดึงลงไปอีกท่อนหนึ่ง นะครับ กลไกรางสไลด์ขึ้นลงคูณ2นะครับเช่นช่วงชัก2เมตรก็จะไปได้4เมตรนะเอาหดลง พอหดปุ๊บเนี่ยตัวลูกรอกนี้ก็จะดึงเอาตัวหัวนู้นกลับมาอ้าวลงเลยโอเคนั่นแหละยกเลย นั่นแหละ ลงมันก็ดึงลงคือลงเมตรก็ไป2เมตร โอเคนะครับเนี่ยโยกมาเนี่ยปุ๊บ ลูกล้อตัวนี้มันหดเข้ารางตัวนี้มันจะพาไปไงพาไปมันก็ดึงเอาตัวนี้กลับนะครับดึงเอาตัวนี้กลับส่วนถ้าเกิดดันออกนะเลื่อนออกไอ้ตัวนี้ออกมันก็ดึงตัวนี้มาครับ ดึงมาและดึงกลับ โอเคนะครับมันก็เลยกลายเป็น2เท่าถ้าเกิดกระบอกไฮดรอลิกช่วงชักอยู่แค่2เมตรก็กลายเป็น4เมตรได้นะครับเอาดึงไปเลยให้สุด โอเคนะครับ
อยู่กับช่างใช่ไหม
รวมกันนะครับผมเอาหกเหลี่ยมทั้งหมด